สวัสดีครับผมชานนท์ยามาฮ่าครับวันนี้เรามากันที่ ยามาฮ่าประดิษฐ์พงษ์มอเตอร์นะครับสาขาตลิ่งงามตรงนี้เรามีประดิษฐ์พงษ์มารีนนะครับ ขายเครื่องเรือแล้วก็เรือเวฟรันเนอร์รวมถึงเรืออลูมิเนียมนะครับแบรนด์ยามาฮ่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยุทธ อันนี้พี่ยุทธนะครับเป็นผู้จัดการของสาขาที่นี่นะครับเดี๋ยวจะให้พี่ยุทธพาเดินเข้าไปดูว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับเชิญเลยครับ ตรงนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับทั้งสองส่วนก็คือในเรื่องของเวฟรันเนอร์ทางด้านขวานะครับตอนนี้เรามีเรือรูพร้อมติดเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีทั้งเครื่องยนต์ทางฝั่งนู้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ติดท้ายเรือแล้วก็ครบครันไปด้วยอะไหล่นะครับ
แล้วก็ accessory
accessory นะครับตอนนี้เยอะมากเลย รวมถึงนะครับที่สำคัญก็คือที่นี่มีศูนย์บริการมาตรฐานถูกไหมครับมีช่างประจำอยู่ด้านหลังแล้วก็มีตัว ramp สำหรับที่เอาลงเวฟรันเนอร์ซ่อมได้ด้วย
ใช่
วันนี้เราเพิ่งไปส่งมอบเรือกันมาที่ของผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็ไปส่งถึงที่เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเรามีฟังก์ชันอะไรมั่งนะครับโอเคครับเชิญครับ
ครับ
ตรงนั้นห้องพิยุทธใช่ไหมครับอ๋อ
ครับแต่ว่าไม่ได้
ห้องทำงาน
ช่วงนี้เขา ปิดแอร์โควิดก็นั่งอยู่กับน้องๆ
ครับ สะอาดสะอ้านมากเลยครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหน่วยงานที่เป็นพวก apparel นะครับแล้วก็เป็นพวกของแต่งต่างๆรวมถึงน้ำมันเครื่องนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรือมีทั้งหมดเลยนะครับส่งตรงจากไทยยามาฮ่านะครับไม่ว่าอยากได้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเรือนี่มีครบจบเรื่องเรือจริงๆนะครับ โอ้ มีทุกอย่างครับ นะครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่ที่ใช้ในเครื่องเรือถูกไหมครับแล้วก็อยู่ในเรือใบจักรใบอะไรมีหมด ส่วนตรงนี้ เป็นเครื่องพี่ยุทธแนะนำเครื่องหน่อยครับตรงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตัวนี้เป็นเครื่องเรือ4จังหวะนะรุ่น F250 นะครับก็ตัวนี้เป็นรุ่น Commercial ที่แปลว่า
อ๋อนี่มีหมดเลย
มีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานเชิงพาณิชย์ประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานดีมากนะครับตัวนี้นะครับ
Enduro อย่างนี้เรียกว่าเรามีทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นเครื่องยามาฮ่า
มี ครับผม
อยากได้แบบไหนเรามีหมดนะครับ
ทั้ง 4จังหวะแล้วก็2
เดี๋ยว 4จังหวะกับ2จังหวะมีหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับเห็นว่ามีห้องอะไรสวยงามมาก
อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูด้านนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้
เมื่อลูกค้าเดินเข้ามาก็สามารถเห็นว่า ศูนย์ของเรามีความพร้อมในเรื่องอะไร ติดขัดอะไรก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้สะดวก
โอ้มีอะไรทุกอย่างเลยมีพนักงานดูแลจัดเรียงเรียบร้อย สั่งตรงจากไทยยามาฮ่าเลยนะครับ โอเคครับสะอาดสะอ้านมากตรงนี้เป็นอะไรครับพี่
ศูนย์เป็นศูนย์บริการมารีนนะครับ
ศูนย์บริการครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เรามีพื้นที่กว้างขวาง
มีช่าง ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
เป็นพื้นที่กว้างขวางก็
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
บริการทั้งเรือและก็เครื่องเรือครับ
อุปกรณ์ครบครันหมดเลยนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลย นี่ช่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนกิ๊กล็อกข้อต่อน้ำ
ข้อต่อน้ำครับ โอ้ดูแลเวฟรันเนอร์มีเพียบเลยนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไอ้หัวหน้าช่างเรา
หัวหน้าช่าง เมื่อกี้ไปส่งมอบเรือมานะครับ
เพิ่งจะส่งมอบเครื่องเรือมาหมาด
ที่นี่อุปกรณ์ครบครันมีทุกอย่างเลยไหมครับพี่
ใช่ครับ เครื่องมือพิเศษเราก็มีเยอะ
เครื่องมือพิเศษอ๋อมีเครื่องมือพิเศษตรงนู้น
ครับ
ปกติร้านทั่วไปก็จะไม่มีขนาดนี้นะ
ๆใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อันนี้จะมีเครื่องมือพิเศษอุปกรณ์ผ่าเครื่องได้หมด
ได้ครับ
ซ่อมเครื่องได้หมดอันนี้ผ่าทิ้งไว้
อันนี้กำลังประกอบครับ
ประกอบเครื่องอะครับ
กำลังวัด พวกเคนั้นก้านสูบ
วัด clearance อ๋อครับทำได้หมดแล้วตรงนั้นอะไรครับพี่
เหมือนกันครับอันนั้น
อ๋อกำลังรอประกอบเหมือนกัน
ใช่ครับรอประกอบ
เครื่องมือนี่อะไรครับเนี่ยน้ำมัน
อันนี้เป็นเครื่องเช็คหัวฉีดครับ
เช็คหัวฉีดโอ้เช็คหัวฉีดได้ด้วยนะครับใครต้องการ service แล้วก็มาเช็คหัวฉีดสามารถทำได้
เช็คหัวฉีดล้างหัวฉีด
ในระหว่าง
ล้างหัวฉีด
ได้หมดครับ
ในระหว่างการซ่อมเนี่ยเราก็มี หีบห่ออะไรเรียบร้อย
อ๋อมาตรการมาตรฐานเรียกว่ามาตรฐาน
เพื่อ ให้เครื่องลูกค้า
ป้องกันไว้ครับพวก
สะอาด
ครับ
ฝุ่นพวก
ครับ ถือว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็อุปกรณ์ครบวงจรมากเลยเมื่อกี้ผมเห็นตัวนั้นเป็นแรมทำอะไรครับพี่
เอาไว้เวลาแบบเราอยากรู้ปัญหาของเรือเราไม่ต้องไปออกในทะเลครับก็คือ
เทส
อ๋อ test
เทสในนี้ได้เลย
ที่นี่ได้เลยก็เหมือนเป็น ramp แล้วก็มีอ่างน้ำอยู่ในนั้นเดี๋ยวพาไปดูหน่อยครับพี่
ใช่ครับ
เชิญครับ ลำนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ตอนแรกสตาร์ทไม่ติดครับ
ครับ อ๋อก็สามารถ test ที่นี่ได้เลยปกติแล้วถ้าเราไม่มีตัวนี้เราต้องไปลงแม่น้ำไม่ก็
ใช่เสียเวลา
ทะเลนะ
ลากจูงไป
ใช่ครับ
ต้องยกไปแล้วก็ยกกลับมาแต่ตัวนี้มีแรมเลยอันนี้ว่ายน้ำได้ไหมครับเนี่ย
ทะเล
<laughs> ไม่ได้แล้ว อ๋อก็สามารถซ่อมตรงนี้แล้วก็ test ได้ด้วย
ใช่ครับเวลาเราทำเครื่องเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็มา run-in ในนี้ให้
run-in ในนี้ได้เลย
ใช่ครับ
ถือว่าครบมากผมเห็นในอุปกรณ์ตัวนั้นเอาไว้ทำอะไรครับ
นี่เอาไว้ ยกเครื่องยกเรือต่างๆครับเป็นเครน
ยกเครื่องยกเรือ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเครนเหมือนเมื่อกี้นี้ที่เราไปส่งเรือก็สามารถรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับเห็นพี่แจ้ง
อันนี้1 ตันครับ
1 ตันก็คือเครื่องเรือที่หรือเรือต่างๆเราสามารถยกได้เลย
1,000 กิโลครับ ง่ายครับถ้าเป็น
ง่าย
พวกเรือนี่ก็ไม่เกินตันอยู่แล้ว
ไม่เกินตัน โอ้ใหญ่โตแล้วด้านหลังนั่นคืออะไรครับพี่ยุทธ
เป็นที่เป็นสต็อกเก็บน้ำมันแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะ
อ๋อตัวนี้ก็จะมีพวก
นี่อยู่ระหว่างซ่อมอยู่
ระหว่างซ่อมก็สามารถวางว่าเป็นเครื่องเรือ
ครับ
เมื่อกี้พาขึ้นไปชมข้างบนหน่อยได้ไหมครับเห็นเดินขึ้นไปดูมันมี
ได้ครับ
trailer กับข้างบนนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ปุ๊
ครับ
สวัสดีครับ สะอาดสะอ้านนะครับถังขยะที่วางไว้ก็ดูเรียบร้อยไปหมด นี่จริงจังเรื่องเรือมากเลยนะครับประดิษฐ์พงศ์
ครับ มีห้องประชุมใหญ่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ
ครับผม
มีห้องประชุมอยู่
มีห้องประชุมมีที่เก็บ โอ้ โห นี่ไม่ประชุมธรรมดานะครับเนี่ยมาได้ทั้งครม.เลยนะครับเนี่ย
ได้เวลา
<laughs> โอ้
ผู้บริหารท่านมาเยี่ยมประชุมงานที่
เนาะครับนี่ออนไลน์อะไรก็สามารถทำได้
ห้องประชุม ใช่ครับ
โอ้มีโปรเจคเตอร์อย่างดี
ครับ
เยี่ยมมากเลยครับ
ทันสมัย
มีพี่เจด้วยนะครับเนี่ย เจเจตลิน โอ้โห ผมว่าคนที่ชอบเรือมาที่นี่จะรู้สึกว่าเยี่ยมมากๆครับ โอเคครับตรงนั้นผมเห็น มีเทรลเลอร์
เป็นสินค้าโชว์ครับ
ครับ อันนี้เราก็จะเห็น มุมสูงของทางโชว์รูมนะครับ
ก็ เราตั้งไว้เพื่อเวลา
ลูกค้าผ่านมาผ่านมา
สัญจรผ่านไปมาก็
นี่ถนนอยู่ตรงเส้นไหนครับเนี่ยเขาเรียกว่า
ถนนสายรอบเกาะครับ
รอบเกาะ อยู่ตรงตลิ่งงาม
เป็นสายหลัก
ใช่
ตัวนี้ขายแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ววันนี้นี่เองสุดยอดมากเลยครับ
ขายแล้วมาส่งมอบนะครับ
ลูกค้าเพิ่งจองตัว GP 1800R ไป
ครับซื้อตู้เทรลเลอร์
นะครับ เทรลเลอร์ด้วยโอ้เรามีครบวงจรทุกอย่างนะครับเทรลเลอร์ก็มีด้วย รถผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็จะเห็นเด่นชัดมากเลยตรงนี้ผมเห็นโชว์รูมรถ ส่วนใหญ่จะอยู่เส้นนี้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มียามาฮ่าของเราด้วยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ โอเคครับ นี่เรือโบราณนะครับพี่ เป็นเรือที่เราซื้อเก็บไว้ <laughs> โชว์ โหลงทุนเยอะนะที่นี่ผมว่ามาตรฐานสูงมาก ในสุราษฎร์ที่นี่น่าจะใหญ่ที่สุด สำหรับเรื่องเรือ
ถ้าจะสำนักงานใหญ่ของเราแล้วก็ที่เกาะสมุยก็ คิดว่าใหญ่ที่สุดแทบจะในภาคใต้
เรียกว่าในภาคใต้เลย
แทบจะในภาคใต้
ในภาคใต้ผมว่าได้อยู่ครับ จริงจังมากเดี๋ยวเราไปดูมุมสูง
ครับ
เมื่อกี้นี้ที่ดูจากข้างล่างนะครับ มองจากข้างบนนี่รู้สึก กว้างใหญ่มากครับ
ก็เราก็ยกสินค้าบางชนิดที่เราต้องการโชว์ขึ้นลงทางนี้เลย
ขึ้นมาอ๋อ ทางนี้มันสามารถขึ้นได้
ใช้แล้วเราใช้เครนนั้นยกขึ้นมา
โอ้โหตรงนั้นข้างหลังเป็นที่เก็บเห็นเวฟรันเนอร์อยู่ในลังด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
พวกนี้นำเข้าหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นำเข้าหมดเลย 100% มีอะไหล่พร้อมน้ำมันมีทุกอย่าง ก็เรียกว่าซื้อกับพี่ยุทธนี่อุ่นใจ ไปส่งให้ด้วยซ่อมให้ด้วยดูแลถึงบ้านด้วยนะครับมีช่างดูแล ฝากถึง ทุกคนที่กำลังมองเรื่องเรืออยู่ครับว่า
ก็ ในพูดถึงเกาะสมุยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีธุรกิจทางน้ำมากมายเมื่อช่วงยุคก่อนๆเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกก็เชิญชวนให้ทุกท่านมาเที่ยวเกาะสมุยนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมี ปัญหาเรื่องโควิดก็
แต่เราฉีดวัคซีนกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
ที่นี่ขอให้คุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับพนักงานของประดิษฐ์พงษ์มอเตอร์ทุกคนของที่เกาะสมุยเนี่ย
ขี่เรียบร้อยแล้ว
เราได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยทุกคน
100% ครับ
100% นะครับก็ให้มั่นใจได้ครับผม
ครับ ครับ ครับก็ฝากทางโชว์รูมตลิ่งงามนะครับยามาฮ่ามารีนนะครับประดิษฐ์พงษ์มารีนไว้ให้ด้วยก็มีอะไรติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับพี่ยุทธ
ยิน ก็เบอร์ก็เรามีเพจของร้านทั้งสองสาขา
ครับ
ส่วนตัวผมก็ 081-797-1757 ยินดีรับใช้ตลอดนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับนะครับหวังว่าทุกท่านที่กำลังมองหาเรือสักลำหนึ่งกำลังหา
โทรมาได้ครับ เครื่องเรือ
เวฟรันเนอร์เครื่องเรือเครื่องยนต์ติดท้ายเรือยามาฮ่ามือหนึ่งของแท้อะไหล่
หรือแม้แต่อะไร น้ำมันเรามีครบครับ
มีหมด นอกเหนือจากนั้นเมื่อกี้นี้ที่ไม่ได้ถ่ายอยู่ข้างๆกันก็คือเป็นเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับใช่ครับ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรามีสาขามากมายแล้วก็มั่นใจได้ว่าเรามีทุกอย่างจริงๆนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กแล้วก็ตัวบิ๊กไบค์เองสามารถ ที่นี่ก็มีด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วขอให้ทุกท่านปลอดภัยในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจ
ใส่แมส
อะไรก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่พิยุทธ์ให้หรือตามเพจที่เรามีนะครับตอนนี้เรามีช่องทางติดต่อมากมายผมฝากอีกอันหนึ่งคือเรื่องของช่อง
ครับ
YouTube ตอนนี้เรามีช่อง YouTube
อ่า
ประดิษฐ์พงษ์มาลีนนะครับความรู้เรื่องเรือเรื่องเครื่องเรือเรื่องเวฟรันเนอร์ต่างๆสามารถไปอยู่ในนั้นเดี๋ยวจะมีพี่ยุทธอยู่ในคลิปวิดีโอในนั้นด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีครับ